จะบอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้อยากมางาน Cosplay มาก แต่ว่าเฟิร์นอะไม่มีโอกาส แต่พอวันนี้ได้มาถึงงานจริงๆก็คือคนเยอะมากทำให้ได้เห็นว่าแบบ community ของ Cosplay เขาคนเยอะมากจริงๆทุกคน วันนี้นะเฟิร์นก็เลยเช่าชุดยาเอะจากเกมเกนชินมานะทุกคน อยากลองใส่ดูแล้วก็แบบเอ้ยมันจะรู้สึกยังไง อันนี้คือครั้งแรกเลยที่แบบแต่งชุดเต็มยศขนาดเนี้ย
เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ครับ กันดั้มคาลิบานครับผม
แต่งเป็น Skibidi Toilet ครับ
เป็นตัวดีว่าจากเกม Overwatch ค่ะ
แต่งเป็นอิโต้จากเกนชินครับผม
แต่งเป็นโทมะจากเกม Genshin Impact
Bloody Mary นะคะ หรือ Bloody Queen จากเกม Identity V
แต่งเป็นเอลิเชียค่ะจาก Honkai Impact สาม
วันนี้ก็ cos เป็นตัวเคโทสจาก God of War ครับ
cos เป็นซูซานโอครับ มาจากเกมโอเมลจิครับ
วันนี้เป็นสเตลล่าจาก Honkai Star Rail ค่ะ
อันนี้เป็นชุดที่ทำขึ้นเองครับผมทำมาจากกระดาษลังแล้วก็สติกเกอร์ครับผม
อย่างชุดนี้ก็เป็นการแต่งหน้าแล้วก็ paint ตัวครับ ในชุดอื่นก็อาจจะมีทำพ็อปเองบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็คือแต่งหน้าครับผม
ถ้าเกิดว่าในชุดนี้ก็จะเช่ามาด้วยค่ะ แล้วก็หน้าเป็นคนแต่งเองทั้งหมดค่ะ
หนูเรียนมหาลัยด้านผลิตบรรจุภัณฑ์อุตสาหกรรมอย่างเงี้ยค่ะ skill พวกนี้เอาไปใช้ในเรื่องเรียนได้ พอจบออกมาแล้วมันก็เหมือนว่าเราพัฒนาฝีมือของเราไปด้วยขึ้นค่ะ
ทำเองทั้งหมดเลยครับผมทั้งหน้ากากทั้งตัวส้วมด้วยครับผมเป็นโฟมยางครับแล้วก็หน้ากากใช้หน้ากากฟิวเจอร์บอร์ดเอาครับผม
มีเซตวิกเองค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ฝึกเซตวิกเองค่ะครั้งแรกทำเองทั้งหมดเลยค่ะ จากชุดมัสคอตวิกเซตเองตัดชุดเองตรงเนี้ย craft กันมา ถ้าเกิดตัวมัสคอตอะใช้นานสุด แต่ว่าชุดตรงนี้ทุกคนอะ วันไหนมีละคน
ถ้าถ้าผมนี่คือน้องน้องทำให้ผมหมดเลยครับเนี่ยน้องคนเนี้ย
ส่วนผมก็ใช้เวลาปั่นชุดเพิ่มดีทง detail และกับรายละเอียดให้กับพวกพี่เขาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ชุดให้ตัวเองด้วยครับ จนสมบูรณ์แบบอะไรประมาณนี้ครับ
เรามี skill หลายอย่างมากขึ้นอย่างแต่งหน้าแต่งตัวค่ะ รวมไปถึง prop อันนี้ที่ทำเองอะค่ะ ลองฝึกทำเพิ่งเป็น prop ชิ้นแรกที่ลองทำค่ะงานอาจจะยังไม่เนี้ยบแต่ว่ารู้สึกว่าสนุก
สมัยผมอยาก Cosplay ครับ มันไม่มีโอกาส พอเห็นเขาสนใจก็เลยสนับสนุน สมัยเรามันไม่ได้อะมันแพงมาก สมัยนี้พอเราพอ support เขาได้เราก็ให้เขาลอง พอเขาได้ลองปุ๊บเขาชอบ แล้วเขาก็สนุก
คือการแต่งชุด Cosplay มันเป็นอะไรที่เก๋นะคะ เป็นอะไรที่น่ารักและน่าถ่ายรูปมากเลยค่ะ เวลาเด็กๆเนี่ยแต่งชุดออกมาเนี่ยเราก็อยากจะถ่ายรูปด้วย แล้วก็พอเวลาเดินมันคล้ายๆแฟชั่นนะคะ มันเป็นวงการใหม่ๆที่แบบเราก็ชอบเหมือนกันนะคะ ถ้ามีโอกาสแม่ก็อยากแต่งเหมือนกับลูกเหมือนกันค่ะ
Cosplay และ Cover Dance แต่งเต้นเรื่องเล่น ๆ ที่เป็นมากกว่าที่คุณคิด